โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Man Racing นะครับผม วันนี้เราจะไปส่งแฟนไปทำงานกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเจคอบกลับบ้านด้วย เจคอบสวัสดีกล้องหน่อย เงี้ยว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  ปิดไฟแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลย ตอนนี้เราอยู่ของแฟนนะ เธอ ถ่ายยังอะ ถ่ายยัง ไม่กล้องเขาถ่ายยังเนี่ย ถ่ายแล้วเหรอไป มีคนเปิดเฮ้ย กระเป๋ามันจะหลุดปะเนี่ย จะดึงให้หน่อยดิเขากลัวกระเป๋ามันหลุดอ่ะ
นะขึ้นมา
มันหลุดเหรอมันดังแควกเลยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้น3นะครับบอกแล้วอย่าอยู่สูงก็ถือให้ไหมบอกพลุงพลังอะบอกเลย โอ้ยเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเอ้ยสองตัวเลยน่ารักจังเลยครับ นี่เจคอบเจคอบมีเพื่อนแล้ว เล่นกับเจคอบไหมเงี้ยวเธออย่าพึ่งดิ นี่เอาเจคอบไปเล่นด้วย อ๋อแล้วไปหลบอยู่ใต้ท้องรถ เจคอบครับดูเพื่อนๆดิมาหาเพื่อนๆ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว เออน่ารักจังเลย โอ้เงี้ยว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  เงี้ยวเออเงี้ยน้องไม่สนใจเลยว่ะไปกูไม่เงี้ยวแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10:30 เอ้ย 10:18 น.แต่เรามาดูกันว่าจะสตาร์ทติดไหม ไป ไปเอาฝั่งนู้นแล้วกัน ขึ้นมาเลยจ้า ไอเจคอบมันร้อนอ่ะ หิวข้าวปะ หิวข้าวปะ เดี๋ยว ตอนเที่ยงเอาข้าวมาให้กิน โอ้โหเป็นแฟนที่ดี
เอาซีซ่าสลัด
ซีซ่าสลัด ทำไม่เป็น พาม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  นี่เราก็ถึงที่ทำงานแฟนเราแล้วนะครับผม แบบ ขี่เร็วอ่ะแป๊บเดียวถึงที่ทำงานเลย ที่ทำงานกับห้องก็ห่างกันประมาณ200กว่าโลนะ ก็กว่าจะมาถึงนี่ได้ใช้เวลาประมาณ5 นาทีแหละโอเคกลับแล้วนะ กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ เอากลับแล้วมายืนนี่หน่อยมายืนตรงนี้หน่อย มายืนตรงนี้ นี่ยืนตรงนี้หน่อยมายืนตรงนี้หน่อย บ๊ายบาย
เอ้ยแล้วผมเขาก็ยุ่ง
ปกติไม่พูดงี้อ่ะ แล้วผมก็ยุ่ง เขินกล้องเหรอ เขินกล้องเหรอ บ๊ายบายบ๊ายบาย ร้องดิ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า โอเค